มานะพี่น้องบ้านนี้
อืม มามาน้ำสองบ่าวมาครับผม
อุ้ยสามหนึ่งสองสาม
อ้าว
อุ้ยสี่พุ่น้
อุ ย
อุ้ยห้า
อาด
สามดอกครับ
อาด อีกแล้วครับ
อุ้ยเบิ่งที่ล่ะ
โอ
อุ้้
ย
ย อ๋อแต่ละดอกครับผมมึงเนี่ย มึงเนี่ยครับ
โอ
อุ้ย้
ย
อุ้ยเนี่ยขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับผมนี่ที่ล่ะจุ่มเห็ดก่อ
อาด
บาด
อาดงามครับ
บาดจักดอกกันนี่หนึ่งสองดอกครับผม
เห็ดมันออกทั้งทึ่งบ่
จับเลยนี่ นี่ อุ้ยสาม
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับผมมาบอกกันเสาร์นี้อยู่เชียงใหม่แล้วครับพี่น้อง
สองบ่าวขึ้นมาสองสามมือแล้วครับ
แมนครับผม
หยุดพักผ่อนครับ
แมนฝนกระตกมาก ตลอดเลยครับผมนิ่นๆครับ
มาลุยกันต่อครับผมพูนพูน
พี่น้องคุณ เห็ดระโงกครับคุณ
ไปบ่รอสาครับผม
หาหมองขึ้นเอาบัน
ยังไงละบ่าว
ทางไหนน้อยขึ้นได้นี่เดี๋ยวน้องขึ้นมองอยู่เพิ่ง
สองบ่าวยังอยู่พิกัดเก่าหมายเดิมเด้อครับผม
แมนครับผม อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เฮาครับ
ไปลองไปลุ้นมั้งครับผม
อุ้ยสองจูม
พูนครับ อย่าเพิ่งเล้าขาเด้อบ่าวต้น
อืม
อยู่ข้างสันดอยเลยครับผม
สองดอกครับ ดอกยางงาม
นี่ครับสองดอกงามๆเลย
กำลังจุ่มจุ่มเลยครับ
เนียนครับ เห็ดก่อแดงครับดอกแรกแห้งมัน
กำลังขึ้นหอดทั้งผู้ครับ ดอกกำลังบานใหม่ๆครับ
อืม
นี่มีอยู่จุ่มหนึ่งครับนี่
ลงมาจุ่มป้องจุ่มครับ
นี่ครับกำลังงามๆครับผม
อีกดอกหนึ่งครับ
ดอกกำลังงามๆครับผม สงสัยเพิ่งกำลังสิพักหนาไหมหรือจักจะได้ดอกพี่น้องเห็นห่มละดอกครับผม
กำลังขึ้นไหมครับผมนี่
นี่ห่มนี่กำลังได้เก็บครับ
อืม ครับอีกดอกนึง
กำลังเป็นจุ่มๆแล้วครับ
งามครับ
จะเริ่มออกใหม่แล้วเนาะ
งามครับ
ว่าห่มหนึ่งก็ต้องเห็นก็ได้เก็บครับ
เห็ดผึ้งออกใหม่ครับผม
ผึ่งนกยุงครับผม ว้าวจักดอกกันนี่หนึ่งสองดอกครับผม
เห็ดมันออกทั้งทึ่งบ่
จับเลยนี่ นี่ อุ้ยสาม
ดินกระซุ่มซุ่มครับผม
นี่ครับ แมนครับรอแต่แดดครับผม แต่ว่าช่วงนี้พายุเขาเลย
แม่นครับ
หอยวันที่สามที่สี่ป่ะ
สองบ่าวกลับมาแล้วกับรอสาคือเก่าครับผม
แมนครับผม ขึ้นเขาหาเห็ดเลยพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งเก่าครับ
ครับ
กำลังในแกงหน่อยนึงครับพี่น้อง
นี่จุ่มนึงครับ
ห้องละจุ๋มไม่ดีครับ จุ๋มงามๆมีด้วยครับนี่ ดอกห้องมีดอกนึง เห็ดเผิงน้ำดอกนึง
ฮะ เห็ดผึ้งก็ออกบ่
เมียน เห็ดเผิงเหลือง
อุ้ยจุ่มเห็ดกอครับ
นี่ที่ละ ห้องเนี่ยดอกง่ายแห้ง นี่เห็ดเผิงเหลืองดอกนึง นะ นี่ที่ละจุ่มเห็ดก่อ
อ่า
บาด ทั้งดอกทั้งขาครับผม
อีกแล้วครับ
อุ้ยเบิ่งที่ละ
โอ
อุ้้
ย
ย อ๋อแต่ละดอกครับผมมึงเนี่ย ไงโกกำปั้นดีครับนี่
จังหน่อย จังหน่อยสิออกหลายปานครับผม
แมนปีกายเขาเก็บวันที่ห้าเดือนนี้แหละ
แม่นครับผม
แต่นี่เพิ่งวันที่สามเนาะ
แม่น
มารอลุ้นครับวันที่ห้านี่สิออกหลายปานใดครับผม นี่ครับ สองดอกครับนี่
อืม
ออกไม้คักๆนี่
เริ่มออกใหม่ครับผม
นี่ครับ
ลองหาผมหน่อยมึงบ่
ปกติเขาจะได้ย้ายนะพี่เนาะ
แม่นครับ
แต่ก็บ่ต้องเหมือนแต่ว่า มองนี่มันเป็นใบใบสัก ใบสักหรือใบหยัง ใบตองตึง
ใบตองตึง
นี่เด็ดจุ่มนึง ออกไหมคักๆออกไหมอีหลีเนี่ย
เตรียมพร้อมครับ
แมน ปีกายเก็บมันที่หาครับได้หลาย นี่เห็นมีสองดอก
ใช่ล่ะ
ทั้งราง อยู่ข้างคลองน้ำนะครับคุณ
มามามากับบ่าวต้นครับผม
<laughs>
คือจังฝนเท่าตกตัวเบา
เมียน ฝนซาตกเลยก็เลยใส่ไปเลยมีการถอด
งามครับงามเลยครับ
เมียนครับ โอ้ยเพิ่นหมู่แล้ว
ได้อยู่หรอก
แต่ว่าไปแกงไหนอยู่
ได้อยู่เนาะ
ผมมีแต่สองดอกครับผม
ตอนที่จะจุ้มเลยครับผม
เมียน พูดตอนนั้นก็กำลังงามงามงาม อุ้ยสองดอกตอนอยู่นี่
ใส่
พี่
ปาด
เห็ดออกเริ่มออกทางในดีเนาะ
ขนาดนี่จะดอกยังไงครับผม
พี่ มาเนี่ยครับ อุ
อุ้
ย้
ย
อุ้ยเนี่ยขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับผม ดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ อืมฝาแฝด
โอ้มานี่เด้อครับผม
หมานอยู่ครับนี่เห็ดกำลังเริ่มออกไหมครับผม
มามือแรกครับจวดเลยครับผม
แมนครับ มันเป็นอยู่ดอยใหญ่ผมจะออกอยู่บ่นี่
น่าจะหรือเปล่า
ที่เขาเก็บได้หลายปีไก่เนาะ
นี่ครับ บ่าวเห็ดผึ้งแดงมีอยู่สองดอกพี่ย่างมาทางพี่
เห็ดผึ้งแดงก็เห็นอีหยัง
โอ้
ได้หรอ
พี่โอ้ดอกไง
ป๊อด อุ้ย อย่างก็สิดอกง่ายคักเถอะ เนี่ย
เห็ดผึ้งแดงครับ ใช่ล่ะ
นี่เด็กของแดงขาไล่ ดอกใหญ่ออกแท้ๆนี่ ผึ้งแดงขาไล่ครับ ผึ้งแดงขาไล่อีกแล้วครับนี่
กว่าสิออกได้เนาะปีนี้
ปี ปีนี้ถาจนว่าครับผมเห็ดผึ้ง
พี่ได้บ่าวพี่
ไอ้
เป็นเงาอยู่
อุ้ยพี่
เฮ็ดสิออกไหมครับผม
ป๊าด แท้ๆมืออื่นต้องขึ้นไปได้นี่ อืมนี่แต่ละดอกมันแต่ดอกงามๆครับ
ทางผุนดอกบักใหญ่หนึ่งครับ
เนี่ยไปว่าจานกับผมพูด
เฮ้ย เอาจุ่มนี้ก่อนเอาดอกจุ่มแล้ววะ
จูมาแล้ว
เอาดอกนี้ก่อนครับผม
บาน โอ้
ได้อยู่นี่
ได้เห็ดไปแกงแล้วบานนี่ มึงเนี่ย
แกงแซ่บๆเนาะ
นี่ครับผม อืม
อ่ะมาทางกี่วันครับผม
มา เนี่ยเดี๋ยวไปไปใกล้ๆกันโอ้ยดอกมันไงเลยครับ
โอ้ยซ้ำจานไปนี่
นี่เห็ดนะแกงดอกเดียวนี่อิ่ม เห็ดผงสาดกันนี่
โอ้ย
อุ้ย
ขออนุญาตทวงเด้อครับผมหัวหน้า
นี่ อืม บ่ได้เก็บเห็ดกอหลายมือครับ
โอ้
โอ้
ย
ย
พี่ ซ้ำหนาบ้าต้นครับผม
ยังไงผมเป็นสิ บังมิดอยู่มั้นี่
โอ้ย
อืมที่ไหนครับ สิครับ
โอ้
โอ้ยดอกใหญ่แฮง
คุณดอกยังเบา
ไหน
ทั้งหนาเจ้าคุณแดงๆอยู่คุณ
พุ่น นี่เห็ดของชาติอ่ะ
เห็นไหมบ่
เห็นอยู่ นี่
เต็มตาครับผม
อืม
เอาไปแกง
อืม
ได้อยู่ครับผม
ได้อยู่ครับ
เห็ดผึ้งนุ่มครับผม ปาด
ฮัด อุ้ย
โอ้ ดอกงามครับ
งามแห้งครับผม
แซ่บแซ่บด้วยครับนี่
เมียน
มา
นี่ได้ทั้งดอกบานดอกจูมครับ
อืม
อืม
ดอกงามงามครับผม
เนียนครับ ดอกนั้นพอได้ครับ
เนี่ย เห็นยัง
เห็ดก่อแดง ดอกแดงดอก
เอาไปเพิ่งกระบาวต้นครับผม
ห้องนี่ปกติออกนี่ไหลลงไปพุ่นนะครับ
โอ้ย
ทีละ
ดอกงามงามครับผม
เนียน ดอกนึง พี่
ฟาด
ดอกนึง อืม กำลังเริ่มออกไหมนี่
อู้งามคักงามแน่
เนียน สามดอกครับ
ฟาด สามดอกครับมองหันนี่
เนียน ออกไม่ดีตัวนี้
มาละบัน
เริ่มมาแล้ว พอรอบก่อนเพิ่นเพิ่นออกบ่อนี่เนาะเพิ่นออกในมือเดียวเพิ่นแดดแห้ง
นี่ครับ โอ้ย
นี่อืม กำลังดอกมีงามๆเลยครับ เห็ดระโงกเหลือง ตั้งแต่ก็ต้องออกละ นี่อู้สามดอกคุณ
ปาด
ปาด เดี๋ยวเห็นดอกเดียวนี่มัน
โอ้ย เห็ดผึ้งแดงสามดอก
พี่ พี่บ้าบ้าบ้าพี่
โอ้ ยกำลังออกใหม่ครับผ้ม
อุ ย
ปาด
ปลุกมาครับ
งามงามเลยครับผม
เมนครับ
แม่นหยังมาออกมือนี่บาด
ว่าแล้วตัว มันน้อยแง่ผมต้องออก คือนี่ห้ามพลาดเลย
ใช่ล่ะ
พี่พี่ อืมยังไงทั้งดอกงามๆด้วยครับพี่
โอ้ย
เนี่ย
ปาด
ครับหนึ่งสองสามสี่ดอกครับ
บ่เคยออกจากเทื่อได้ครับนี่
เมียนถามมาดนเหรอครับนี่ตั้งแต่ต้นปีพุ่นเนาะ
แม่นครับ
อืมที่นะครับ ดอกกำลังงามๆเลยครับผม แม่นสิเขาท้าซะบ่บัน
แม่นครับ
พูดในดอกหนึงปังงางอยู่ นี่ครับ ดอกกำลังงามๆด้วยครับนี่
ปาด
นี่ครับ แดงขาลายเด้อครับนี่ เห็ดที่แซ่บอีหลีครับปกติสองวันเก็บอยู่อุบลเนาะ
แม่นครับ
อยู่อุบลนี่โอ้ยตกไปแต่เด็กครับจังที่ท่านเพิ่น ยังดอกน้อยๆเพิ่นพี่ เห็ดดานเห็ดว่าเห็ดไข่ครับผม
งามงามเนาะ
นี่จะไปตำเจียวครับ นี่เห็นนี่ดอกนึงดอกนี้เน่า
เห็ดผึ้งแดงครับ
นี่ครับนี่
โอ้ยงามครับ
นี่ครับทองเหลืองๆงามๆครับนี่ ลงต้องลงไปทางใต้เพราะทางใต้ออกหลาย
ดอกงามงามครับ
เมียนกำลังเริ่มออก นี่ เห็ดผึ่งไข่หรือว่าเห็ดผึ่งขาวครับแกงหวานคือกันครับผม
แม่นครับผม
มานะพี่น้องบ้านนี้
อืม มามาน้ำสองบาวมาครับผม
อุ้ยสามหนึ่งสองสาม
อ้าว
อุ้ยสี่พุ่น้
อุ ย
อุ้ยห้า
อาด
อุ้ยอยู่คู่กันเลยตัวนี้ สี่ดอกห้าดอกหกดอกตัวน่ะ
เนียนครับ
ออกได้แนวไหนเนาะมีแต่หิน เอาเห็ดผงแดงมานี่
ใส่ใส่
นี่
มองเก้าบ่
มองมองเก้าเอาอยู่พุ่น มองมองไม่
ครับมาพูดมาพูด
อืมมันนี่มาเห็ดแล้ว ขึ้นมาแดงๆบ่บ่ได้เห็ดเนาะ
แม่นครับ
ผมบอกตัดสินใจกันมาทางไหนบ่ได้แท้ครับ เห็ดผึ้งเขาไง ออกอีกแล้ว
นี่เห็ดระโงกบานงามๆครับผม
แม่นบานแข็งอยู่ครับนี่เอาพูดว่าอยากแกงมาสั่นนี่เพิ่ง
โอ้เห็ดผึ้งไข่งาม
เพิ่งไข่อีกแล้ว
ๆออกใหม่
เป็นไข่ก็มี
นี่ครับผม
เพิ่งไข่ครับ เห็ดไข่จุ่มงามๆครับ กำลังสิเริ่มออกใหม่แล้วครับเนี่ย เพราะว่าเพิ่นออกไล่เลียกันเนาะ
นี่ครับ
ตัวฟอหมดแล้ว
อ๋อครับเอาไม่ได้ครับ
ตัวนี้ก็ฟอนะครับ นี่แบบนี้ จุ่มนี้ กันแดดออกมานี่ใช่จะออกอีกเนาะ
นี่ครับ อุ้ย
นี่
อ๋อ
จูมแบบไงเลยครับนี่นี่ รอแต่แดดอย่างเดียวครับ อืมห้องนี้สองดอกครับ
นี่แหละครับ สองบ่าวกับสีลงจากดอยแล้วครับผม
เมียนครับ
ผมได้
ล่มมาแล้ว
ผมได้ความมันกะปิดตรงนี้เลยครับผม
เมียนครับ
ไม่ได้เลี่ยงกับตาครับ
เมียนหมานดีๆครับผมเห็ดเผึ่งก็ได้หลายเติบนะมันนี่
เงียนครับ
เห็ดก่อแดงทั้งจุ่มทั้งบานครับ
โอ้
แล้วก็เห็ดระโงก
ย
นี่งามงามครับพี่น้อง ทีละ จุ่มเพิ่นแต่ละจุ่มครับ อืม
งามคักงามแน่เนาะ
เมียน
ตั้งแต่ ลงมาอีสานกะจวดคือเก่าครับผม
เมียนครับผมพักมือหนึ่งมือสองมือนะก็ขึ้นเขาคือเก่าครับ
แมน ครับ
ก็ถือว่าหมานเติบครับพี่น้อง
โอ้ยเห็ดงามเต็มตาใหญ่เลยครับผม
อืม อืม ตาไงเด้อครับบ่แม่นตาหน่อยนี่มึงนี่ พี่ครับ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นกะขอบคุณพี่น้องเช่นเคยครับผมที่นำสองบ่าวตั้งแต่อีสานจนฮอดเหนือครับผม
แมนครับผม
สองบ่าวก็ได้พักจักมือสองมือครับผม
แมน มันมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องขึ้นเบิ่งเขาครับผมเพราะว่าเห็นฝนตกมาหลายมื้อแล้วครับ
ฮะคือเมืองเขา
แมนขึ้นเขาหาเบิ่งเห็ด
<laughs>
<laughs> หมานเติมครับพี่น้อง นี่แหละครับผลงานของสองบ่าวมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติมครับสองบ่าวกับนาเห็ดงามๆเห็ดแกงแซ่บๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม
ครับผม
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็สิขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไม่พอกันคลิปไหนคลิปใหม่ครับผม หมื่นไม่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวหมื่นเดี๋ยวแดดครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
หักหน่อยๆหักนานๆเด้อครับผม
ครับผมจังพอกันคลิปมือหน้าครับผม
ไป แมนครับผม
ครับ